สวัสดีครับ วันนี้มีกริ่งหลังปินะครับวัดสุทัศน์ปี 06 นะครับบางท่านก็เรียกหลังมินะครับ เนื่องจากโค้ดตรงนี้ นะครับ แต่เท่าที่สอบถามผู้รู้ก็คืออันนี้จะเป็นหลักเป็นตัวปอปานะตัวปิ ครับหลังปิ ของวัดสุทัศน์เจ้าคุณเสงี่ยมนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ น่าใช้ทีเดียวนะครับ พิธีก็ใหญ่นะครับ มีคนปลุกเสก ยุคสมัยนั้นนะครับ หลวงปู่โต๊ะนี่มาแน่นอนนะครับ แล้วก็มีอาจารย์ดังๆหลายท่านปลุกเสก ที่วัดสุทัศน์นะครับ แล้วก็ตัว เท่าที่บันทึกไว้นะครับ ที่ก้นฐานเนี่ยจะมีรอยจานกอหญ้า ถ้าจานกอหญ้านี่จะเป็นรอยจานของหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ลองส่องดูนะครับ ผิวเนี่ยโลหะเนี่ยถ้าเกิดองค์สวยๆเนี่ย จะออกเป็นสีชมพูเลยนะครับ สีชมพูหรือเขาเรียกสีจำปานะครับ สีชมพูเลยนะครับ แต่องค์นี้ก็จะเห็นตามซอกก็จะเห็นสีชมพูอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้เนี่ยก็จะเกิดออกไซด์ก็จะกลับดำอย่างนี้นะครับ แต่ดำก็ยังเป็นเงานะครับ พระถือว่าเป็นพระ สายวัดสุทัศน์ก็จะทำค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ มีการผิวเผาเนี่ยมีการขัดแต่งนะครับ ผิวค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ พระก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวโค้ดที่ว่า นะครับ หลังปีนะครับ โค้ดก็ต้องดูเป็นโค้ดนะครับ ก็คือมีการตอก ตอกค่อนข้างจะแน่นนะครับ ชัดนะครับ ปออีปีนะครับ อันนี้คือรอยจานที่ว่านะครับ ยันกอหญ้า ของ ที่บันทึกไว้ก็เป็นของหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ เป็นพระกิ่งที่น่าใช้ทีเดียวนะครับ แล้วก็รูปร่างก็ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ไม่หนักจนเกินไปนะครับ สวยงามเป็นกิ่งสายวัดสุทัศน์อีกหนึ่งองค์ ซึ่งราคายังไม่แพงนะครับ 2506 น่าใช้ทีเดียว ขอบคุณครับ